ดึงกัน ทับหัวกัน มันไม่ดี ฉะนั้นขอความเข้าใจกันญาติโยมในวันนี้ สายสิญจน์ หลังจาก เจริญพุทธมนต์เสร็จเทศเสร็จแล้วก็ตั้งมนต์ไว้เหมือนเดิมแล้วก็ตอนเช้าค่อยมาตัดเอานะ ความเข้าใจกับญาติโยมแบบนี้ถ้านั่งถ้ามันปีที่แล้วนี่วุ่นวายน่าดูนะฉะนั้นขอความเข้าใจกับญาติโยมแบบนี้นะ ที่คนไหนที่จะเอาก็บอกก่อน พรุ่งนี้เช้าไปเอานะทำความเข้าใจแบบนี้ สำหรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอการนิมนต์ด้วยความเคารพนะครับ หลังจากที่เวลา 11.30 น.หรือว่า 6:30 น.ก็ที่โฆษกพิธีกรท่าน ได้ประชาสัมพันธ์เราจะทำวัดเย็นก่อน หลังจากทุ่มตรงหรือว่าทุ่มตรงแล้วก็จะเดินพุทธมนต์ต่อ แล้วก็จะมีการแสดงธรรมจำนวน2 กันด้วยกัน ฉะนั้นขอประชาสัมพันธ์ให้บรรดาญาติโยมนะสายสิญจน์อย่าเพิ่งลืม ตอนเช้าไปมาเอานะถ้าใครไม่มาพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาเอา
รถล้างนี่
ถ้าดึงแล้วก็ มันความเรียบร้อย ที่จะไป
ไปดิ
สำหรับพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะมีการแจกน้ำพุทธมนต์ด้วยฉะนั้นทำความเข้าใจกับญาติโยมแบบนี้นะ
เวลาดินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้ข้าวมาเยอะไหมล่ะ
ได้ไปเยอะอยู่ค่ะมาทำโรงทานด้วยค่ะ
ครับ งานบุญประทายข้าวเปลือก ครบรอบวันละสังขารหลวงตามหาบัว มาจากไหนนี่
อยู่ในตัวเมืองนี้แหละค่ะ
ครับได้ไป
มาทำโรงทานไหมคะ
ได้ไปฟ้อนรำมาครับแม่
ไม่ได้ไปค่ะ เอาข้าวมาแล้วก็มาทำโรงทานด้วยค่ะ
ครับเลี้ยงอะไรโรงทาน
โรงทานน้ำค่ะ
จดอะไรไม่ได้ไม่ต้องจด เตรียมบอกเขาเนาะ
จะอี
หอเสือหอม สวัสดีค่ะ
<laughs> บรรยากาศงานครบรอบวันละสังขารเข้าสู่พระนิพพาน พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน พร้อมกับงานบุญประทายข้าวเปลือกณวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เย็นวันที่ 29 มกราคม 2568
ค่ะ
นะครับ
ถวายความเคารพ องค์พระเถราพระเถระทุกรูปและเจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ถือว่าเป็นวันบุญมหามงคลใหญ่ ที่เราทั้งหลายมาร่วมแสดงความรัตตัญญู ในพระเดชพระคุณพระธรรมวิสุทธิมงคล ในพระบรมวงศานุติตาสาธุวาทะ กตัญญูกตเวทิตา ตั้งแต่วันที่ 26 จนวันนี้ ศิษยานุศิษย์
อันนั้นเป็นข้าวสาร ข้าวสารสำเร็จแล้ว อันนี้ส่วนถุงปุ๋ยเป็นข้าวเปลือก
เป็นอัจฉริยบูชา จากภาค ที่การ ประกาศตนออกจากหลากต้นหลายพันประการ และก็ถือว่าเป็นการโฆษณาต่อ ตอนที่เราจะเข้าสู่พิธีการ และจะน้อมแสดงรัตตัญญูในคุณหลวงตา ไปเลย
มันจะล้ม
วันนี้ก็ขอโอกาสกราบเรียนถวายกำหนดการ และข้าวแกงให้กับท่านสาธุชนทั้งหลาย ศิษยานุศิษย์ ที่เดินทางมาร่วมในการประกอบพิธีได้ทราบ ในช่วง 18 นาฬิกา 30 นาที เราจะได้กราบอาราธนาองค์พระเถรานุเถระ ตอนนี้ก็มีพระเถระผู้ใหญ่มีพระเดชพระคุณ พระครูปัญญาวราจารย์ เจ้าคณะอำเภอบึงสามพันหรือหลวงปู่บุญทัน ตลอดถึง องค์ครูบาอาจารย์อีกมากมายนับประการที่เมตตาเดินทางมาร่วม งานในที่ศาลานี้ร่วมกัน ส่วนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เดินทางมาแล้ว ก็เรียนเชิญเข้ามานั่งในศาลาได้ วันนี้เราก็จะได้ร่วมกันได้ เจริญพระพุทธมนต์น้อมถวาย เป็นอาจริยบูชาแด่องค์หลวงตาด้วย ภาควันก็ถือว่าเป็นวันพระใหญ่ องค์พระเดชพระคุณพระราชธรรมอาจารย์พระเดชพระคุณนั้น ก็ได้นำคณะศิษยานุศิษย์ตลอดถึงพระที่อยู่วัดป่า
ครับ
ได้ปฏิบัติธรรมน้อมถวายแด่องค์หลวงตาไปแล้วนั้นส่วนหนึ่ง
คนธรรมดาทำนากี่ปีถึงจะได้ข้าวเยอะขนาดนี้
แต่ว่าปีนี้ข้าว บุญประทายข้าวเปลือก
ถ้าคน
ทำไมถึงมีความเป็นมา ปกติแล้วบุญข้าวเปลือกนี้จะทำในช่วง
สวัสดีครับ
ของวันที่ในเดือนมกราคม เท่าที่เราทราบก็คือวันที่ 30 มกราคมประจำทุกปี จะเป็นการครบรอบการละสังขารของหลวงตา ผมถ้าไม่อยากจัดงานหลายวันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็มีการ ทำบุญปัจจัยข้าวเปลือก เพื่อเป็นการแจกธรรมทานให้แก่คนที่ยากไร้ทั้งหลาย ที่องค์หลวงตาท่านได้มีความเมตตาใน พี่น้องปวงประชาที่เป็นครอบครัวอดอยากไม่มีข้าวจะอยู่กิน
กี่กระสอบอ่ะได้มากี่กระสอบ
เพื่อแจกเป็นธรรมทานเลยได้รวบรวม ข้าวเปลือกนี้ มาน้อมใน ทุกๆปีที่เราอยู่ มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนตามที่องค์ตาท่านเด็กเคยพาทำมา เพื่อเป็นการสนับสนุนส่งเสริมเยาวชน ให้เป็นผู้มีศีลมีธรรม โดยเฉพาะวันนี้องค์พระเดชพระคุณ ท่านได้ทุนการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ไปท่องในประวัติ ตั้งแต่องค์หลวงปู่เสาองค์หลวงปู่มั่นเป็นทำนองเพลงขอเสียงไม่ลอยเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง ปรากฏว่าเด็กเหล่านั้นก็ได้รับทุนการศึกษาอย่างดีเด่น มีไหมใครนั่งอยู่ตรงนี้จะสามารถท่องประวัติหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นได้ ซึ่งในวันที่ 2-3 กุมภาพันธ์นี้ ก็จะครบรอบ 155 ปีมรณกาล หลวงปู่เสา ก็จะมีการจัดน้อมรำลึกถึงหลวงปู่เสาอีก ก็แจ้งบอกคุณโยมที่เป็นลูกศิษย์ถ้าไม่มีหลวงปู่เสาก็มีหลวงปู่มั่น ไม่มีหลวงตามหาบัว ตั้งแต่วันที่ 1 2 3 กุมภาพันธ์ไป ที่อำเภอพิบูลมังสาหารวัดดอนธาตุ ก็จะมีการจัดน้อมรำลึกถึงมรณกาลขององค์หลวงปู่เราเช่นเดียวกัน นี่แหละจึงเป็นการสืบสายมาโดยตลอดและวันนี้
แต่ว่าเป็นบุญประทายข้าวเปลือก ท่านนันทศิษย์ก็คงจะพูดความหมายของความเป็นมาให้ฟังนั้นส่วนหนึ่งแล้ว โดยเฉพาะวันนี้ครูบาอาจารย์เราท่านมาเยอะ ก็จะมีการแสดงพระสัทธรรมเทศนา ที่องค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเราท่านเมตตาอาตมาไว้ก็คือมีสองรูปด้วยกัน ซึ่งการแรกก็จะเป็นพระมหาเถระที่มีวสายุการที่อยู่ในโซนด้านหน้าของท่านจะเลือกเอา เนื่องจากว่าไม่นิมนต์ ไว้ล่วงหน้าถือว่าเป็นพิธีวาทธรรมในแต่ละปี เราก็ได้รับฟังธรรมจากองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูป อย่างที่ขาดไม่ได้ก็มีหลวงปู่บุญมี องค์หลวงปู่เฉลิม องค์หลวงพ่อวิทยา ซึ่งวันนี้ ทราบว่าองค์พระเดชพระคุณก็จะนิมนต์หลวงพ่อวิทยา ท่านเมตตาเทศเป็นรูปที่สองอีกด้วย อันนี้ก็แจ้งให้กับคุณโยมได้ทราบก่อนในการประพฤติปฏิบัติ เวลา 19 นาฬิกาเมื่อพระเดชพระคุณ ท่านเมตตามาถึงพร้อมด้วยองค์พระเถรานุเถระ ก็จะได้ร่วมกันสาธยายประชุมทำวัดเย็นพอเป็นร่องแห่งการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อน เพราะฉะนั้นหลังจากทำวัดเสร็จแล้ว ก็จะเป็นการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตามลำดับ แต่ที่อาจารย์มหาประมวลท่านแจ้งในเรื่อง ได้สายสิญจน์มงคลที่อยู่ด้านบนของเรา